Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน
คลิปนี้นำเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีเมษดูดวงช่วง สิบเก้า กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม หกหก ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ตัวเลขโชค และเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ มารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของตัวตนของชาวเมษในช่วงนี้นะครับ ชาวเมษเนี่ยถือว่ามีโชคในการแข่งขันนะครับ มีความพยายามอย่างหนักนะครับ เพื่อจะเป็นผู้นำในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับ และมีโอกาสที่จะทำสำเร็จด้วยนั่นเองนะครับ ด้วยความห้าวหาญและกล้าหาญและบุกตะลุยไปทุกที่สำหรับชาวเมษนั่นเอง เพียงแต่ว่านะครับความสำเร็จในการแข่งขันเนี่ยคุณมองว่าคุณได้เพียงแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถือว่ายังต่ำกว่าเกณฑ์ที่คุณตั้งเป้าไว้เยอะทีเดียว ในมุมจิตใจนะครับ จิตใจของชาวเมษนั้น ช่วงนี้จะต้องออกอาการฝืนๆหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องรับใช้ ต้องเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองต้องวุ่นวายเรื่องเงินทองทอง เงินเงินทองทองแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ หนักไปทางงานบริการนะครับ แนวแบบเงินเบิกเกินบัญชี อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ หรือคอยรับใช้คนหมู่มากนะครับ ที่มีปัญหาคุณก็จัดแจงนะครับ เคลียร์ เรื่องราวต่างๆ ให้มันเข้ารูปเข้ารอย และให้เกิดความเป็นระบบระเบียบมากที่สุดนั่นเองนะครับ แม้มันจะยากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่คุณมีอารมณ์ที่ขุ่นมัวนะครับ หงุดหงิดนะครับ แต่คุณก็ต้อง ทำจิตใจให้มันเบิกบาน ยิ้มในใจเข้าไว้นะครับ และพยายามเป็นมิตรกับคนทุกคนนะครับ และยิ้มสู้กับสถานการณ์ทุกสถานการณ์นั่นเองนะครับ ฉะนั้นคุณก็ต้องทำจิตใจร่มๆเย็นๆโดยตลอดนั่นเองนะครับ เพื่อมีความสุขในการทำงานในการทำกิจกรรมต่างๆ นั่นเองนะครับ ปัญหาและข้อควรระวังนะครับสำหรับชาวเมษในช่วงนี้นั้น ก็คือการใช้คำพูดที่มันก้าวร้าวและรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับ ทำให้นั้นคุณนั้นตกต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ระวังคำพูดที่ มันห้วนจนเกินไปเป็นนายของคุณเมื่อพูดออกไปแล้วเนี่ย โดยการใช้อารมณ์ที่มันมากจนเกินไป และอาจก่อศัตรูเพิ่มมากขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจด้วย และอาจจะทำให้คุณแก่เร็วอีกต่างหากนั่นเอง ควรระวังในคำพูดที่ใช้โทสะ มากกว่าปกตินั่นเอง มาดูมุมดีๆนะครับ มุมพรสวรรค์ของชาวเมษกันบ้างนะครับ ชาวเมษนั้นชาวแกะประสานผลประโยชน์นะครับ ต่างๆทำได้ดีทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะฐานผลประโยชน์น้อยๆผลประโยชน์เยอะๆผลประโยชน์ที่อยู่ไกลๆนะครับ ล้วนทำได้ดีนะครับ อย่างเช่นสามารถที่จะเลี้ยงดูคนที่อยู่ในต่างจังหวัดในต่างพื้นที่ได้ดีหรือต่างประเทศได้ดีนั่นเองนะครับ ไม่มีขาดตกบกพร่อง เหมือนอยู่ใกล้กันเลยประมาณนั้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าชาวเมษจะแจ้งผลประโยชน์ได้อย่างลงตัวและอยู่หมัดไม่ว่าระยะทางจะไกลจะใกล้เพียงใดก็ตามทีนั่นเอง หรือไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเทศก็ตามที ชาวเมษเอาอยู่สบมสบายมากสบายมาก มาดูในมุมหัวใจความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษกันบ้าง คุณชาวแกะนั้นมีความสามารถที่จะเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีมากๆนะครับรักครอบครัวรักญาติผู้ใหญ่มากคุณจริงใจ ตลอดนะครับคุณอาจจะช่วย เติมเต็มความหวังของครอบครัวนะครับเช่น ช่วยสร้างบ้านใหม่ช่วยจัดแจงในสิ่งที่ทางครอบครัวคุณขาดอยู่คุณเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับในการเติมเต็มให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันลงตัวนะครับ ให้ครอบครัวมีทุกอย่างที่ปรารถนาและจำเป็นในการใช้ชีวิตในเรื่องของการเรียนหนังสือในเรื่องของการดำรงอยู่อย่างสบายๆและมีความสุขที่สุดนั่นเอง แม้ว่านะครับความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างของคุณเนี่ย มันจะเป็นแบบเย็นชาคุณปากไม่หวานแถมคำพูดคำจาก็ดูก้าวร้าวระรานรำคาญหูนะครับอยู่บ่อยๆหรืออาจจะอยู่ห่างกันเพราะหน้าที่การงานเป็นเหตุนะครับและความไม่สบอารมณ์กัน โดยเฉพาะนะครับในเรื่องของผลประโยชน์ด้านเงินสดในครอบครัวเนี่ย เช่นบอกว่าไม่ค่อยจะพอใช้นะครับเพราะใช้ท่องเที่ยวมากจนเกินไป หรือติดการผจญภัยมากจนเกินไปนะครับและทำตามความรู้สึกในการใช้เงินเพื่อการผ่อนคลายมากจนเกินไป ประมาณนั้นเองครับทำให้การเงินอาจจะมีปัญหาเยอะขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะส่งผลต่อความสบายใจในการใช้ชีวิตคู่ของพวกคุณด้วยนั่นเอง และบางครั้งนะครับนำความกดดันในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการขยายผลประโยชน์ด้านการเงินเนี่ย มายุ่มยากกับเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่นั่นเองครับมันทำให้เกิด ความไม่สบายใจหรือความร้อนขึ้นมาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นได้นะครับ ให้ระวังตรงจุดประเด็นนี้ไว้ด้วย ส่วนความรัก ความสัมพันธ์ที่คุณปรารถนานั้นเป็นอย่างไรคำตอบก็คือคุณอยากได้ความรักแบบคุณแฟนคุณนั้นเป็นผู้นำที่ดี มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในวงกว้างและได้รับการยอมรับนับถือในหน้าที่การงานนะครับ เมื่อคุณบอกใครแล้วก็ตามนะครับใครๆก็ต้องร้องอ๋อและมีความคิดที่ก้าวไกลก้าวหน้าหัวสมัยใหม่ประมาณนี้นั่นเอง มาดูในมุมการงานกันบ้างนะครับการงานของชาวแกะนั้นถือว่าการงานดี เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตากรุณานะครับ อีกทั้งมักจะเป็นงานที่เกี่ยวพันกับมวลชนคนหมู่มาก สาธารณชนนะครับ บางครั้งก็ต้องมีการเดินทางไกลนะครับ เพื่อให้งานมาลงตัวนะครับ และเห็นข้อมูลจริงๆนะครับ รวมถึงเข้าถึงสถานการณ์จริงๆนะครับ ปัญหาจริงๆของคนหมู่มากนั้น ซึ่งงานแนวแบบช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก คนที่ลำบากนะครับ ฉะนั้นงานที่เหมาะสมอาจจะเป็นพวกงานแนวแบบแพทย์ พยาบาล สาธารณสุข สาธารณกุศลเนี่ยต่างๆเนี่ยล้วนทำได้ดีนะครับ แนวโน้มจะได้งานเนี่ยสดใสสดใสนะครับ และทำงานได้หลากหลายมากนั่นเองนะครับ รวมถึงช่วงนี้คุณมักจะมีเป้าหมายใหม่นะครับ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในด้านการงานมากยิ่งขึ้น คุณมีความรู้สึกว่าแม้มันจะยากสักเพียงใดนะครับ แต่คุณคิดว่าคุณน่าจะทำได้ตามเป้าหมายใหม่ที่คุณวางไว้นั่นเอง ไม่เหลือบากว่าแรงสมองของคุณนั่นเอง แล้วงานในแบบที่อยากได้เป็นแบบไหนล่ะ คำตอบก็คือ คุณอยากได้งานนะครับ ที่มีโอกาสเติบโตในด้านกระแสการเงิน เงินเข้าออกมากๆ และเติบโตได้ดี มีอนาคตที่สดใสซาบซ่านะครับ เงินขึ้นบ่อยๆ เรื่อยๆนะครับ และควรจะเป็นงานที่ไม่ต้องเคร่งเครียดอะไรมากมายประมาณนั้นนั่นเอง มาดูในมุมการเงินกันบ้างนะครับ การเงินสำหรับลัคนาและราศีเมษนั้นนะครับ ช่วงนี้คุณหาเงินแบบไม่ค่อยจะแน่นอนแน่นอนนะครับ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าปัจจัยสี่พวกอาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โดยต้องสามารถที่จะต่อยอดในระยะเวลาอันยาวนานได้ด้วยจะยิ่งดีนั่นเองนะครับ คุณมีเป้าหมายในการหาเงิน คุณต้องการเงินหมุนที่ดีๆ มีอนาคตในการลงทุน แม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับ คุณก็ต้องเสียเงินสดในมือไปบ้างนะครับ ไปกับการท่องเที่ยว ไปกับการดึงดูดคู่ค้า ดึงดูดมวลชน ประชาชนทั่วไปเนี่ยให้มาจับจ่ายใช้บริการของคุณนะครับ ซึ่งเงินในส่วนนี้นั้นนะครับ มันมีส่วนที่คุณที่ทำสำเร็จแล้ว อาจจะเหลือบางส่วนนะครับที่คุณยังทำได้ไม่สำเร็จ ส่วนการเงินในความปรารถนาของคุณเป็นอย่างไรนะครับคำตอบก็คือคุณอยากมีเงินสดในมือเยอะๆนะครับ แบบเหลือกิน เหลือใช้ ไม่มีหมด ไม่มีขาดแคลน มีหน้าที่การงาน กิจการที่สามารถผลิตเงินให้คุณใช้ได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับ คุณจะได้นำเงินเหล่านั้นไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ตามต้องการหรือใช้อะไรก็ได้ตามต้องการนั่นเอง ในมุมคนในสังคมมักมองคุณชาวเมษอย่างไรคำตอบก็คือพวกเขามักมองว่าคุณโชคดีเหลือเกินนะครับ ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ช่วยเหลือโดยตลอด เป็นเงินถุงเงินถังให้คุณรวมถึงคนรอบข้างของคุณเนี่ยมักจะเป็นพวกผู้หญิงเนี่ยมักจะปูทางที่ดีให้ความรู้ที่ดีต่อยอดรวมถึงช่วยในเรื่องของความคล่องตัวในอนาคตของคุณอีกด้วย เรียกได้ว่าคนในสังคมอิจฉาคุณนั่นเอง โชคลาภโอกาสและความคาดหวังนะครับของชาวเมษ คืออะไร โชคลาภของชาวเมษนั้นชาวแกะนั้นมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะส่งเสริมเกื้อหนุนคุณนะและช่วยสนับสนุนคุณขนาดไหนเนี่ย รวมถึงหากพื้นฐานของคุณเนี่ย แน่นและรวยมันจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คาดหวังอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย มีคนปูทางให้คุณเสร็จสมบูรณ์ประมาณนั้นนั่นเองนะครับคุณมักจะได้เงินหมุนเวียน ที่เป็นเทรนด์แห่งอนาคตคุณมักจะเจอช่องทางในการนำเงินหมุนเวียน มาหมุนแบบสบายๆอยู่รอดได้ในอนาคตอีกด้วยนะครับ มาดูในมุมตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับลัคนาและราศีเมษในช่วงนี้นั้นก็คือเลขห้าเลขสี่และเลขแปดนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับลัคนาและราศีเมษพยากรณ์ช่วง สิบเก้า กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม หกหก หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ